ไปดิไปดูงานดิ
ถึงฝนจะตก
ไปดูหนังมากกว่านะ
ถึงฝนจะตกผู้ว่าชัชชาติก็มาดูแลประชาชนนะครับ ตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ตอนนี้ผู้ว่าชัชชาติมาดูแลประชาชนบริเวณศาลากาอ่าลานคนเมืองนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
นะครับ อาจารย์ทักทายทา BKKLIVE ด้วยครับเมื่อช่วงนี้เห็นไหมครับ
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะ กินอะไรกันยังพวกเรา ได้กินอะไรไหมเนี่ย
ครับวันนี้มาจากเชียงใหม่
เอาจริงดิ
จริงครับ มาดู
โอ้มาไกลนะ ไปนั่งดูหนังกันดิ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูป
ครับ
เฮ้ย ผมอยากไปหาอะไรกินก่อน
ไปดิใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ
ขอถ่ายหน่อยครับ ขอถ่าย
อาจารย์คะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อาจารย์จะไปหาอะไรกินแล้วนะครับ ตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
ถ่ายยัง
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ถ่ายแล้วยังไม่ลูกนี่เหรอมาจ้ะ
อ่ะใครก็ได้ค่ะให้หน่อยเอามาสวัสดีค่ะ
ฝนไม่ตกช่วงนี้
ถ่ายป่ะโอเค
โอเคเดี๋ยวขอด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม